สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้พาพี่พาน้องมางานแต่งงาน งามงามพี่น้อง โอ้ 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 จะแม่นเขาเจ้าจัดปราสาทดีเก่ง
ขอติดดอกไม้ก่อนค่ะ
โอ้ ติดดอกไม้ก่อน ติดดอกไม้จั่งไปต่อพี่น้อง นะ พี่น้องปองปายเพิ่นมาร่วมงาน ติดดอกไม้สู่ผู้สู่คน เพิ่นกำลังติดให้เขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งความงามต่อพุ้นนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องพุ้นนะ ผู้งามผู้หล่อเก่ง โอ้โถ โถ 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 สวยหล่อมาก โรแมนติกใช่ไหมเนาะ นะ พระเจ้าก็เฮ็ดดีใช่ไหม มาทางพี่ก่อน มาทางพี่ก่อน ครับ ผ่านเข้ามาในสวนอุทยาน เข้ามาในปราสาทราชวังเนาะนี่นะ เป็นแบ็คดรอปบริเวณถ่ายรูปครับผม สวยงามพระราม 8 เทิงเวทีก็งามกว่านี้นะ โอ้ โถ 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 พุ้นนะ พุ้นนะ เวทีพี่น้อง เบิ่งเวทีจักหน่อยก่อน เวทีพี่น้อง เทิงเวที บริเวณเทิงเวที โอ้ย สวยงามพระราม 8 ไดไอขึ้นแล้ว ไดไอนะ พุ้นนะ ไดไอนะ ปานเมียงฟ้าเมียงสวรรค์ก็ไดไอขึ้นนะนะ อยู่บริเวณหอประชุมโรงเรียนบ้านบุ่งสะไล อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยเนี่ยพี่น้อง สีวังแจ้ฮ้อมาแต่งงาน วังสะพุงเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ขบวนเจ้าบ่าวเตรียมพร้อมแล้วครับผม เจ้าบ่าวก็มาแล้วพุ้นนะ มาแล้ว เจ้าสาวมาแล้ว เจ้าบ่าวสาวมาแล้ว
ขอโห่หนึ่งคนครับ สาม
เริ่มแล้วขบวนเริ่มแล้วครับผม โอ้ เจ้าบ่าวน้อยก็มีพี่น้อง นี่เจ้าบ่าว พ่อแม่เจ้าบ่าว ญาติผู้หลักผู้ใหญ่ ขบวนขันหมากครับผม ของหวานผลไม้ต่างๆ ต้นอ้อยต้นกล้วย เอาฟ้อนเนี่ย ฟ้อน ฟ้อนนะครับผม ฟ้อนเนี่ย ฟ้อนเนี่ย <laughs> อยากอายฟ้อนอยู่ อยากอายฟ้อนอยู่ เอาฟ้อน เอาฟ้อนนำกันพี่น้อง ฟ้อนนำกัน ตอนนี้เป็นด่านสุดท้ายครับผม เจ้าบ่าวกำลังโชว์สเต็ปการเต้น โอ้ย เจ้าบ่าวน้อยก็ตาหักจัง พอใจหรือยังครับ พอใจหรือยัง แล้วแต่ประตูเด้อ พอใจแล้วครับผม พอใจแล้ว ขอบคุณเจ้าบ่าวครับ ขอบคุณเจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้อง บัดนี้เฮ้ย เบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้ย จะแม่นกันพากันผู้หล่อผู้สวยให้พุ้นนะ อ่อนซอนเนาะพี่น้อง อ่อนซอนความงามความหล่อของไทเลยบ่ สุดยอดครับ สุดยอด สวยงามพระราม 8 รูปหล่อ ผู้ใดก็มีแต่ผู้เท่ๆ ครับ รอบนี้มีแต่ผู้เท่ๆ
หนึ่ง สอง สาม
อารมณ์ดีเก่ง มีความสุขวันแต่งงานครับผม โอ้ อันนี้รุ่นเด็กพี่น้อง รุ่นเด็ก
สาม สอง หนึ่ง
เท่จัง เท่จัง
ให้ไหน ให้หล่อๆให้หล่อๆ
เท่จัง
ที่คุณลุงบอกให้ไหนฮะ ให้นี่ ให้นี่ ให้นี่
แอคชั่นของผู้บ่าวน้อย ผู้สาวน้อยเมืองเลยพี่น้อง โอ้ วังสะพุง
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ สวยๆ พี่น้อง มีแต่ผู้งามๆ สวยๆ ป๊าดโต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  ผู้บ่าวผู้สาวเมืองเลย อ่อนหล่อนเล่นงามให้ วังสะพุงพี่น้อง วังสะพุง สีวังแจ้ฮ้อ สามล้อบ่ขี่ ค่อยนั่งติดหม่อง เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย หม่องถ่ายรูปเนี่ย
สาม สอง สาม
เขาเฮ็ดหยังกันพี่น้อง เขาเฮ็ดหยังกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาว มีท่านั้นท่านี้ให้เพี้ยนๆ เพิ่นนะ หัวจุ้ม หัวจุ้ม
นะครับ หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย ตาฮักเก่ง ตาฮักเก่ง หัวเราะ
สอง สาม โอเค
ตากล้องก็มีหลายท่าให้